ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมครูเสี่ยงสวยน้องมานะครับสิพาไปวัดป่าพิมลมังคลารามนะครับตั้งอยู่ที่บ้านโนนแดงโนนม่วงตำบลทุ่งไชยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปกับทางเข้าวัดนะครับ ผมเป็นซุ้มประตูนะครับเฮ็ดด้วยเสาไม้นะครับ ผมอลังการนะครับผมทางเข้าวัดเพิ่นผมไปฮอดกะนี่นะครับเพิ่นเฮ็ดแต่ก็ขับรถเข้าไปนะครับ ผมเป็นถนนคอนกรีตนะทางคอนกรีตเข้าไป ก็ถือว่าเป็นการเข้าวัดที่สะดวกสบายนะครับ ผมฝั่งด้านซ้ายนะฝั่งด้านซ้ายจะเป็นอ่าเป็นแม่น้ำนะครับ ผมแม่น้ำด้านขวาจะเป็นที่ของชาวบ้านนะเป็นแม่น้ำนะครับ ที่เห็นก็คือด้านซ้ายจะเป็นสะพานนะประมาณร้อยเมตรนะครับ ไปเกาะกลางน้ำนะครับ ผมได้เดินทางไปนะครับ ไปพ้อท่านเจ้าคุณพอดีนะครับ ผม พระศรีญาณวิเทศนะเจ้าอาวาสวัดป่ามิกซิแกนสหรัฐอเมริกานะครับ กับเจ้าคณะอำเภอห้วยทับทันนะครับ ท่านก็ได้ปรารภว่ามาให้หยัง ผมก็บอกว่ามาถ่ายรูปเออเอาลงอ่าเฟซบุ๊กแน่เด้อเพิ่นว่าเอาลง เฟซบุ๊ก ให้แน่ผมก็ว่าผมมาเฮ็ด YouTube นำใดครับอ้าวเฮ็ดก็ดีก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์วัดให้แน่ที่วัดป่านี่ผมก็รับปากเพิ่นก็เลยได้ถ่ายนะครับ ตัวนี้เป็นสะพานแขวนนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับนะครับก็มีประชาชนพากันย่างเมืองนะครับสะพานแขวนย่างไปที่เกาะนะครับ เกาะนะครับนะผู้คนก็สีญาณแน่ผู้คนก็กล้าย่างนะครับ ผู้คนก็บ่กล้าย่างนะมันหลายประเภทหลายคนนะครับ เพราะว่ายากนะครับ ผมก็มุกกันย่างไปก็ตอนที่ผมไปก็มีประชาชนนะพากันมาเที่ยวมาเมืองนะมาชื่นชมหลายนะครับนั่นก็มีบางคนจับทั้งสองแขนนะสองมือไว้นะครับย่านตกน้ำนะครับ เป็นสะพานแขวนที่มั่นคงครับนะที่มั่นคงนะครับนะก็มีผู้คนก็บ่กล้าเข้ามาอยู่กลางน้ำกลางสะพานเพราะว่าย่านนะครับย่านสะพานนะครับก็เมืองรอบๆไปนะครับ ตอนผมไปนี่พระอาทิตย์หรือตะเวนกำลังตกดินนะครับ ผมย่างไปเมืองเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบ่มีไผเพิ่นก็บ่กล้าย่างไปคือผมนะผมก็ธรรมดาละก็ต้องย่างไปเมืองว่ามันมีอิหยังแน่นะครับก็ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเมืองในที่ว่าเป็นเกาะนะครับข้ามไปประมาณที่ว่าสะพานแขวนนะครับหนึ่งร้อยเมตรเป็นเกาะนะครับก็ที่ไปพ้อนะเป็นกุฏิเพิ่นนะกุฏินะคือสิเป็นกุฏิที่พักหรือหยังครับเป็นเกาะนะครับ แล้วผมก็ได้ ย่างไอ้กลับคืนมานะครับเพื่อ เบิ่งความมั่นคงของสะพานว่ามันรับน้ำหนักได้เท่าใดมันแกว่งบ่มันก็แกว่งบ่แรงนะครับตัวนี้เพิ่นก็มากับลูกอันนี้เพิ่นนะครับลูกก็ย้านนะครับหันจับเชือกนะครับแม่ก็ถ่ายรูปนะลูกก็ย้านนะครับว่าสะพานมันโยนไปโยนมานะครับก็พากันย้านนะครับแต่ว่าก็ มั่นคงดีครับนะถ้าอยากว่ามั่นคงมั่นคงกับพากันไปเมืองนะครับช่วงนี้คนก็กำลังไปเที่ยวกันหลาย นะครับ ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีนะของ อำเภออุทุมพรก็ได้ของตำบลทุ่งไชยก็ได้นะครับมีแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวนะครับมาแล้วก็ย่างมาเรื่อยๆนะครับย่างมาเพิ่นสิมีไอ้จะเป็น ปูเป็นคอนกรีตนะครับเพิ่นสิเป็นสะพานคอนกรีตนะครับย่างมานะครับ ย่างมามันสิเป็นแบบคือออกเป็นสวนหย่อมหรือหยังนี่ครับแต่ว่ามันก็งามนะครับมันเอ่อข้ามสะพานไม้นะเพิ่นเฮ็ดสะพานไม้โค้งมานะโค้งมาเป็นในเกาะนะครับนะเมืองงามแฮงนะ นะใครก็อยากไปถ่ายรูปก็ไปถ่ายนะครับกล้องไผงามก็ไปถ่ายนะครับก็โค้งมา ย่างลงนะครับก็มีคนมายืนถ่ายรูปนั่งถ่ายรูปแต่แต่ผู้มักมักท่าใดก็ถ่ายท่านั้นนะครับผม แต่ก็บ่ทันเห็น มีไผอ่านอนถ่ายครับ นะมีไผนอนถ่ายตัวนั้นก็เป็นที่เป็นกุฏิปฏิบัติธรรมนะครับ ย่างมาเรื่อยๆมันก็สิมีซุ้มเห็ดนะซุ้มเห็ดให้คนนั่งถ่ายรูปแต่เฮ็ดกับทันแล้วครับกำลังปรับปรุง นะกำลังเป็นกำลังปรับปรุงกำลังเฮ็ดเนี่ยนะครับ กำลังเฮ็ดเพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวนะของในเขตอำเภออุทุมพรหรือผู้ใดใกล้เคียงก็ไปเที่ยวได้นะครับแต่ว่า คล้ายๆว่าดึงเศรษฐกิจดึงอิหยังเข้าจังหวัดนะครับนะสุขใจวัดป่าตัวนี้เป็นจุดที่คนมา ถ่ายรูปนะครับที่เป็นข้างหลังก็คือดอกเอ่อดอกเป็นดอกไม้นะเป็นดอกไม้เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ ที่ออกเสียงผิดเสียงถูกกะอ่าฟังเอานะ คอส คอสมอสบ่ครับนี่เป็นดอกไม้นะครับ เป็นดอกไม้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นไม้มงคลนะก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับหรือบางหม่องเขาก็เอิ้นว่าไอ้ ดาวกระจายจังซี่นะครับผม ตัวนี้ก็มีคนมาเที่ยวเดี๋ยวกับผมก็สิพานะย่างขึ้นไปในสะพานเพิ่นสิมีสะพานนะครับสะพานขึ้นไปให้ชมให้เมืองดอกไม้นะครับ ถ้าใครอยากเข้าไปถ่ายรูปนะถ้าเก็บภาพสวยๆงามๆนะก็เข้าไปถ่ายรูปอยู่ในข้างในได้มันสิมีหม่องย่างไปตัวนี้นะครับก็สิมีบอกนะครับว่าไปไสแน่นะครับ นะก็สิมีบอกว่านะครับไป อ่าไปล่องแพไปอันนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมสิพาย่างขึ้นสะพานนะครับสะพานเพิ่นก็เฮ็ดเป็นสะพานไม้แข็งแรงครับนะเป็น คานเสานะเป็นเหล็กอย่างดีนะครับ นี่ครับผมก็ย่างนะครับ เป็นสะพานที่แข็งแรงนะย่างบ่มีโยกบ่แม่นสะพานไม้ไผ่นะครับ ย่างก็พอเด็กน้อยเด็กน้อยก็เออธรรมดานะครับผู้ปกครองพามาเที่ยวมาย่างฝั่งขวามือที่เห็นนะครับมันสิเป็นต้นเขานะครับกำลังถอก นะแต่ออกเขียวๆคือบ่ทันเหลืองบ่ทันพอเกี่ยวด้านซ้ายมือก็สิเป็นดอกไม้นะครับ ดอกคอสมอสนะมันเป็นภาษาอังกฤษนะ นะครับตัวนี้เป็นดอกไม้ที่มันจะปลูกนะครับมันจะช่วงนี้กำลังดอกคนกำลังโอ้ ไปถ่ายรูปกันหลายครับ นะไปถ่ายรูปกันหลายกันย่างมาเรื่อยๆนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นเดินๆแน่จักหน่อยนี่เพิ่น ลงอันนี้ไว้ครับเป็นลงดอกดอกกระเจียวไว้นะครับดอกกระเจียวนะครับเดี๋ยวผมก็สิพาเมืองว่าดอกกระเจียวไหนมันก็สิมีหม่องทางย่างไปถ่ายรูปนะเมืองเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะครับถ้างามในทุ่งดอกกระเจียวนี่บ่ต้องไปแถวจังหวัดชัยภูมินะครับนี่ก็มาอยู่นี่แหละครับผมนี่จักหน่อย มันขึ้นงามนะครับตัวนี้ดอกกระเจียวกำลังออกครับกำลังออกไข่มักแหนบมักทายนะนอนถ่ายรูปก็แล้วแต่มักท่าใดนะครับนี่พบมาเมืองนะครับเป็นดอกกระเจียวกำลังกำลังขึ้นงามนะครับเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะครับดอกกระเจียวแล้วก็นะเป็นบริเวณกว้างๆเพราะว่าการที่ปลูกมันก็มีหลายสายพันธุ์นะครับเพิ่นปลูกเดี๋ยวผมก็สิพาขึ้นสะพานยางไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้มองกลับไป จะมีทั้งศาลาการประเรียนในนะครับตัวนี้ทั้งดอกไม้นะครับเดี๋ยวผมสิพาย่างไปทั้งสะพานเรื่อยๆนะครับว่าสิไปไสเส้นสะพานนี่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดนะครับนะกำลังเฮ็ด เฮ็ดใหม่ๆเลยล่ะครับนี่ นะก็ลงทุนสูงอยู่ครับนะเฮ็ดใหม่ๆนะก็ได้เงินจากการที่ ชาวบ้านหรือพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดบุญนะครับก็ถวายกับนี่ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็เป็นการที่มาเที่ยววัดแล้วก็ทำบุญเฮาก็ทำในเฮ็ด ให้วัดนี่เจริญนะตัวนี้เป็นสะพานแขวนนะครับนะผมย่างไปสะพานแขวนกันอีกแห่งหนึ่งตัวนี้สิข้ามไปเมืองหรือไปลงเรือไป ลงแพจังซี่นะของที่ไป ทางห้วยสำราญนะครับผมนี่ก็ย่างผู้เดียวครับย่างผู้เดียวบ่มีพันไผมาตอนนี้นะครับเพราะว่าเพิ่นไปย่างสะพานใหญ่กันนะเป็นสะพานแขวนสะพานเชือกนะครับ ใครที่มักมุมจังซี่ไปถ่ายรูปนะครับมักไปถ่ายรูปดีครับผมนะ ตัวนี้นะครับตัวนี้น้ำก็ลงครับ ตอนนี้ก็ลงไปเรื่อยๆนะครับผมนะน้ำมันก็ลงเป็นสะพานนะ อ่าแข็งแรงอยู่ครับแข็งแรงอยู่นะครับเป็นห้วยสำราญเส้นสะพานที่เห็นนี่ครับคืออีกฝั่งหนึ่งที่ต้องข้ามจาก ฝั่งอุทุมพรไปอำเภอวังหินนะครับที่ไป เส้นไปสอดไอ้ตรง เทศบาลบัวสูงครับเส้นนั้นนะครับผมมาจากเส้นนั้นก็ได้ครับ แล้วก็สิมาวัดนะเราก็ย้อนขึ้นมาครับย้อนขึ้นมาตัวนี้สีแนมไปนะ มันจะมีต้นไม้นะต้นดอกไม้ที่เพิ่นปลูกไว้สวยงามนะครับก็มีเป็นทางยางก็เป็นแผ่นก้อนกรีตนะครับเป็นก้อนกรีตยาง นะครับย่างแผ่นคอนกรีตเพิ่นเฮ็ดนี่เฮ็ดดีครับข้างใต้นี่มันมันสิโล่งนี่ครับนะมันสิโล่งนะครับตัวนี้ก็เพิ่นเฮ็ดเป็นเกาะนะครับเป็นเกาะมีน้ำคือสิปล่อยปลาไปหยังเดี๋ยวจักหน่อยก็คือเห็นความสวยงามนะครับผมไปตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับที่แนมเห็นคือศาลาเพิ่นนะครับนะก็เป็นสุขเป็นหยังเดี๋ยวนี้ก็มีประชาชนพากันมาเมืองมาแยงนะครับพากันมาเมืองมาแยงมาเที่ยวหลายนะครับเพราะว่าเมืองจากไอ้อินเทอร์เน็ตเมืองจากอ่า เฟซบุ๊กนะครับตัวนี้เป็นมุมสูงนะครับที่ผมถ่ายให้เมืองนะครับเป็นมุมสูงที่ผมขึ้นศาลาถ่ายนะครับถ่ายภาพลงมานะครับเป็นสะพานโค้งงามแฮงครับนะสะพานโค้งงามนะครับเพิ่นกำลังปลูกหญ้าปลูกหยังนะครับตัวนี้เป็นมุมสูงที่แนมเห็นนะครับก็ฝากถึงผู้ใดสนใจก็ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวจับจุดพิกัดนะ จี พี เอส ดียังไงครับนี่วัดป่านะครับนะครับวัดป่านะครับวัดป่าพิมลมังคลารามนะครับตำบลทุ่งไชยนะครับตัวนี้เส้นเส้นเดียวนะเส้นเดียวกันนะครับที่ไปเที่ยวนะวัดป่าศรีนะครับวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับไปเส้นนั้นนะครับผมก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษหรือชาวจังหวัดใกล้เคียงอยากไปชมไปแย่งกะไปเมืองนะครับกะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ